สวัสดีค่ะ ฟิล์มรัสิกาศรีวงศ์พุก นักวิชาการจากบริษัท GAMMACO ค่ะ ในวันนี้นะคะ ฟิล์มก็จะมานำเสนอและสาธิตวิธีการใช้งานเครื่อง UV-Vis Spectrophotometer รุ่น เจ็ดห้าสี่ ยี่ห้อ NADE ค่ะ โดยก่อนที่เราจะไปดูกันที่สเปคของตัวเครื่องนะคะ เราไปดูกันที่หลักการการทำงานของตัวเครื่องกันก่อนค่ะ โดยหลักการของเครื่องสเปกโตรนะคะ ก็จะมีแหล่งกำเนิดแสง ปล่อยแสงผ่านเจ้าตัว monochromator เพื่อเลือกความยาวคลื่นเฉพาะ จากนั้นแสงก็จะเดินทางผ่านสารละลายที่อยู่ในคิวเวตเข้าสู่เจ้าตัว detector ค่ะ เครื่องก็จะทำการตรวจวัดว่ามีแสงถูกดูดกลืนไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะแสดงผลออกมาค่ะ ซึ่งสารละลายแต่ละชนิดนะคะ จะดูดกลืนที่ความยาวคลื่นแตกต่างกัน ทำให้เราสามารถระบุชนิดของสารได้ หรือสามารถหาความเข้มข้นของสารได้ โดยอ้างอิงจากกฎของเบียร์แลมเบิร์ตค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้หลักการของเครื่องสเปกโตรกันไปแล้วนะคะ เรามาดูสินค้าภายในกล่องกันค่ะว่ามีอะไรให้ไปบ้าง ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวเครื่อง UV-Vis Spectrophotometer ยี่ห้อ NADE รุ่น เจ็ดห้าสี่ ค่ะ มาพร้อมกับสายไฟ แล้วก็ยังมาพร้อมกับคิวเวตทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ชนิดแรกก็จะเป็นชนิดพลาสติกค่ะ ก็เป็นใสๆแบบนี้เลย ห้าสิบ ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคิวเวตแบบควอตซ์ค่ะ ให้ไปทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นคิวเวตแบบแก้วค่ะ ให้ไปทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแบบเบื้องต้นค่ะ สำหรับเครื่องสเปกโตรตัวนี้นะคะ จะมีแหล่งกำเนิดแสงแบบหลอดดิวเทอเรียมและหลอดทังสเตน ทำให้มีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย นาโนเมตรค่ะ หน้าจอจะเป็นแบบ แอล ซี ดี ระบบสัมผัสขนาด สี่จุดสาม นิ้ว มีช่องใส่สารตัวอย่าง สี่ ช่อง โดยมี สอง ขนาด จะเป็นขนาดสำหรับคิวเวต หนึ่ง เซนติเมตร และคิวเวต สอง เซนติเมตรค่ะซึ่งจะมีตัวจับสำหรับเลื่อนช่องตัวอย่างอยู่ด้านหน้า ทำให้สะดวกในการใช้งาน ไม่จำเป็นต้องเปิดปิดฝาบ่อยๆ ซึ่งมีผลต่อแสงที่จะเข้าไปในช่องวัดค่ะ และด้านหลังของตัวเครื่องจะมีพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ ซึ่งหากผู้ใช้งานต้องการเชื่อมต่อจำเป็นต้องซื้อซอฟต์แวร์เพิ่มเติมเพื่อทำการใช้งานค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราหาสถานที่ที่วางอยู่บนโต๊ะที่มีความมั่นคง ไม่สั่นคลอนง่ายลมไม่พัดผ่านแล้วก็ไม่โดนแสงแดดโดยตรงค่ะ แล้วก็วางเครื่องให้ห่างกำแพงอย่างน้อย สิบ เซนติเมตรค่ะ และก็แนะนำว่า ให้ใช้งานภายในห้องแอร์ที่มีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา จะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้สถานที่สำหรับวางเครื่องแล้วนะคะ ให้เราทำการเชื่อมต่อเครื่องเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ และทำการเปิดเครื่องค่ะ โดยเมื่อเราทำการเปิดสวิตช์ของเครื่องแล้ว เครื่องจะทำการ Analyze ตรวจสอบอุปกรณ์ภายในของเครื่องว่าพร้อมใช้งาน โดยจะแบ่งเป็นตรวจสอบเจ้าตัว ซี พี ยู Filter Lamp Change Position Wavelength Tungsten Position Deuterium Position และ Wavelength Accuracy Position ค่ะ ซึ่งหากมีความผิดปกติก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้ แต่ถ้าแบบนี้ก็คือเป็นแบบปกตินั่นเองค่ะ หลังจากที่ตรวจสอบค่าเครื่องเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดการวัดดังแสดงค่ะ ซึ่งตัวเครื่องจะประกอบไปด้วย สี่ โหมดหลักๆ ค่ะ โหมดที่ หนึ่ง โหมด Absorbance โหมดที่ สอง โหมด Transmittance โหมดที่ สาม Coefficient method และสุดท้ายโหมดที่ สี่ Standard Curve ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะในส่วนของโหมดแรกนะคะ โหมด Absorbance เดี๋ยวเราไปดูกันที่องค์ประกอบของโหมดนี้กันค่ะ โดยในหน้าจอนะคะก็จะมีปุ่มนี้ปุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ slash ศูนย์ เอ เป็นปุ่มสำหรับเซตค่าศูนย์ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นปุ่ม go to lambda นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับเซตค่าความยาวคลื่นค่ะ เมื่อกดเข้าไปก็จะเจอแป้นตัวเลขแบบนี้ นี้ฟินก็จะทดลองใช้ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นาโนเมตรค่ะ กดปุ่มโอเค อ่ารอเครื่องสักพักหนึ่งเครื่องก็จะขึ้นเป็น ห้าร้อยยี่สิบ นาโนเมตรแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราต้องการทำการวัดค่าให้เรากดปุ่ม Start ปุ่มนี้ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอตารางบันทึกค่านะคะ ให้เรากดปุ่ม Start อีกครั้งเพื่อทำการบันทึกค่าค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าค่าที่ หนึ่ง Wavelength ห้าร้อยยี่สิบ นาโนเมตร มีค่า Absorbance ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือหากเราต้องการเซตค่าศูนย์ก็ให้เรากดปุ่มนี้ค่ะ เครื่องก็จะขึ้นเป็นศูนย์ให้เรากดบันทึกค่าอีกครั้ง อ่า ก็จะเป็นการเซตสารละลาย blank หรือว่าเซตค่าเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติเรามีค่าที่เกินกว่า สาม ช่อง ก็จะมีปุ่ม up กับปุ่ม down ให้เราได้เลื่อนตารางค่ะ ปุ่ม down กดปุ่มลงเลื่อนตาราง ปุ่มขึ้น และหากเราไม่ต้องการใช้งานสำหรับข้อมูลที่อยู่ในตารางแล้ว ให้เรากดปุ่ม number ตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นว่า clear all data ให้เรากด yes เพื่อเป็นการล้างค่าข้อมูลทั้งหมดค่ะ กลับไปที่หน้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะกดปุ่มนี้ ในส่วนของปุ่มสุดท้ายปุ่มนี้ค่ะ ที่เป็นรูปเหมือนเอกสาร กดเข้าไปก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องค่ะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มสำหรับ analyze เครื่องเหมือนตอนเริ่มต้นนั่นเองค่ะ อันนี้ปุ่ม default setting แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนภาษาค่ะ ก็จะมีให้เลือกระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาจีน แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็น wavelength lamp switch นะคะ แนะนำว่าไม่ให้เปลี่ยนค่ะ สุดท้ายจะมีเจ้าตัววันที่กับเวลาตรงนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ เพื่อตั้งค่าวันเวลาได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดต่อไปค่ะ โหมดนี้กดที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโหมด Transmittance ค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้าตามันเหมือนกับเจ้าตัวโหมดที่ หนึ่ง Absorbance เมื่อกี้เลย แต่ว่าแตกต่างกันเพียงแค่ค่าที่วัดออกมาได้จะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ T ค่ะ หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดที่ สาม เลยค่ะ ต่อมาโหมดที่ สาม นะคะ จะเป็นโหมดสำหรับอ่านค่าความเข้มข้นโดยตรงค่ะ ให้เรากดปุ่มนี้เพื่อเปลี่ยนโหมด ก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอนะคะ จะมีค่า K และค่า B เพิ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตรงกลางหน้าจอจะเปลี่ยนจากค่าการดูดกลืนแสงเป็นค่าความเข้มข้นค่ะ ซึ่งค่า K กับค่า B นะคะ ก็จะมาจากสมการมาตรฐานที่เราพอตกราฟเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟมาตรฐานตัวอย่างที่พิมพ์แสดงให้ดูนะคะ โดยในสำหรับโหมดที่ สาม โหมดนี้นะคะ สามารถวัดได้ สอง แบบค่ะ โดยจะเป็นการอ่านค่าความเข้มข้น เพื่อให้ได้ค่า K แล้วหลังจากนั้นก็จะนำไปอ่านค่าสารละลายที่เราไม่ทราบความเข้มข้นค่ะ ก็ให้เรานำสารละลายที่เรารู้ความเข้มข้นแล้วนะคะ ใส่ลงไปในช่องวัดตัวอย่าง แล้วก็เขียนความเข้มข้นที่เราต้องการจะวัดลงไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็จะได้ค่า K ที่เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นการนำสารละลายมาหาความเข้มข้น โดยที่เราทราบค่า K แล้วก็ค่า B อยู่แล้วค่ะ ให้เราทำการตั้งค่าโดยกดที่หน้าจอ K กับ B ตรงนี้นะคะ ตั้งค่า K ค่ะ ก็จะเป็น แล้วก็ค่า B ค่ะ ซึ่งให้เราทำการเซฟเพื่อป้องกันค่าหายไปนะคะ โดยการกดเซฟ กดเลือกช่องค่ะ ช่องนี้ แล้วก็กดตรงช่อง File Name ที่ว่างอยู่ให้เราตั้งค่า ซึ่งการตั้งค่าชื่อก็จะทำได้โดยการตั้งเป็นตัวเลขนะคะ ให้กดเซฟค่ะ อ่า กลับมาหน้านี้แสดงว่าเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด exit เพียงเท่านี้เราก็จะได้นำค่า K กับค่า B ไปหาค่าความเข้มข้นต่อไปแล้วนั่นเองค่ะ หรือหากเราครั้งต่อไปเรามีค่า K กับค่า B ที่เราบันทึกไว้ในเครื่องแล้ว แล้วเราต้องการใช้งานให้เรากดค่า K ค่า B กด Open ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นตารางที่เรา บันทึกค่า K กับค่า B เอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดที่ สี่ Standard Curve กันค่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับโหมดที่ สี่ ค่ะ จะเป็นโหมดสำหรับการสร้างกราฟมาตรฐาน โดยสำหรับโหมดนี้นะคะ จะต้องมีสารละลายมาตรฐานที่รู้ความเข้มข้นแน่นอน อย่างน้อย สาม ความเข้มข้นขึ้นไปค่ะ เรากดปุ่มนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีตารางสำหรับการสร้างกราฟมาตรฐานขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มที่มีเพิ่มเติมมาค่ะ ก็จะเป็นปุ่มนี้ สำหรับดูกราฟที่เราสร้างค่ะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลก็จะยังไม่มีนะคะ ปุ่ม Return กดกลับค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Unknown ก็คือวัด สำหรับวัดสารละลายที่เราไม่รู้ความเข้มข้นโดยใช้กราฟมาตรฐานที่เราสร้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่การสร้างกราฟมาตรฐานก่อนเลยค่ะ สำหรับการสร้างกราฟสารละลายมาตรฐานนะคะ ให้เราทำการกด หมายเลขหนึ่งให้มีช่องสี่เหลี่ยมขึ้นตรงนี้แล้วทำการตั้งชื่อค่ะ ซึ่งชื่อก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่ง โอเค ความเข้มข้นที่เท่าไหร่ให้เราใส่เข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อมา ให้เราทำการใส่ชื่อในตารางให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง ความเข้มข้น ตัวอย่างที่สาม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งหากเราไม่ได้เตรียมสารละลายมาตรฐานในหน่วยของมิลลิกรัม per ml เราก็สามารถเปลี่ยนหน่วยได้โดยการกดที่ปุ่ม mg per ml ค่ะ ก็จะมีหน่วยให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ โอเค ในส่วนของการวัดค่าค่ะ ให้เรากดไปที่ หน้าหมายเลขที่เราต้องการจะวัดนะคะ เช่นตัวอย่างนี้พิมพ์ต้องการจะวัดตัวอย่างที่ หนึ่งหนึ่ง ความเข้มข้น ศูนย์จุดสองสอง ก็จะวัดแล้วก็กดปุ่ม start ค่ะ อ่าค่าก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ต่อมาปุ่มที่สองค่ะ ก็วัดอีก อ่า สุดท้ายก็จะวัดอีกค่ะ ซึ่งเมื่อเราวัดครบทุกๆ ความเข้มข้นที่เราเตรียมไว้แล้ว มันก็จะขึ้นกราฟมาตรฐานโดยอัตโนมัติ แต่อันนี้เนื่องจากฟิล์มไม่ได้มีตัวอย่างใส่เข้าไปจริงๆ ทำให้ไม่ขึ้นกราฟ ให้เราได้เห็นกันนะคะ ต่อมาหลังจากที่เราได้กราฟมาตรฐานแล้ว เราก็ไปดูกันที่การหาค่าสารละลายอโนค่ะ ให้เรากดที่อโน ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะว่าสารละลายอโนหมายเลข สี่สิบสอง แล้วเราก็ให้เราวัดค่า absorbance ค่ะ อ่า มันก็จะขึ้นให้ว่าโอเค ค่า absorbance เท่านี้แสดงว่ามีความเข้มข้นเท่าไหร่ ในหน่วยเดียวกันกับที่เราสร้างในกราฟมาตรฐานค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากเราไม่ได้ต้องการใช้งาน ค่าหรือว่าข้อมูลในตารางแล้ว ให้เรากด clear data เหมือนกับโหมดที่แล้วได้เลยค่ะ ก็คือ number clear โอเค กลับไปดูกันที่กราฟมาตรฐานได้จากปุ่มนี้นะคะ โอเค หรือในบางครั้งเรามีกราฟมาตรฐานที่เราเคยทำหรือว่าเคยสร้างไว้แล้วในรอบที่แล้ว เราสามารถเซฟแล้วก็ บันทึกไว้ในเครื่องได้ค่ะ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค่ะ ไฟล์ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกราฟมาตรฐานที่เราสร้างเมื่อกี้ เราก็สามารถเซฟตรงนี้ อ่า เลือกช่องที่ต้องการเซฟ ตั้งชื่อ กดเซฟ ได้เช่นเดียวกัน หรือจะกด Open เพื่อนำค่ากราฟมาตรฐานที่เราเคยใช้ครั้งที่แล้ว มาเปิดใช้งานอีกก็ได้ค่ะ กดเลือกให้ขึ้นดอกจันข้างหน้า กด Open อืม อันนี้ก็จะเป็นกราฟมาตรฐานที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งก่อนนั่นเองค่ะ ให้เรากด Return อืม ก็จะมีตารางกราฟมาตรฐานมาด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการใช้งานเครื่อง UV-Vis Spectrophotometer ค่ะ ในวันนี้นะคะ ฟิล์มก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องมาบอกกันค่ะ โดยเมื่อเราทำการเปิดเครื่องแล้วนะคะ ให้เราทำการเปิดเครื่องได้ตลอดทั้งวันจนกว่าจะใช้งานเสร็จได้เลย ไม่ควรเปิดหรือปิดเครื่องบ่อยๆ เพราะจะมีผลต่อหลอดดิวเทอเรียมหรือว่าหลอดทังสเตนที่อยู่ในเครื่องค่ะ และเมื่อทำการใช้งานเสร็จสิ้นแล้ว ให้เรานำถุงพลาสติกหรือว่าผ้านุ่มๆมาคลุมเครื่อง เพื่อป้องกันการตกหล่นของฝุ่นลงไปภายในเครื่องค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานเครื่อง UV-Vis Spectrophotometer ยี่ห้อ NADE รุ่น เจ็ดห้าสี่ ค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจในตัวสินค้าเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ GAMMACO ตามนี้ได้เลยนะคะ ในวันนี้พิมพ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด